The Introverted Podcast, I have a passion for keeping things simple. Introverted Investor Channel.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Investor Principle ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม ก็วันนี้เสนอตอน <laughs> เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นก็สำหรับ อี พี นี้ก็มีหัวข้อว่าอยากเป็นนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือนักลงทุน วี ไอ เนี่ยต้องมีแนวคิด หรือยึดมั่นในหลักการแบบไหน สำหรับหัวข้อแล้วมันก็ฟังดูเป็นนามธรรมเล็กน้อย แล้วก็โดยส่วนตัวผมก็ยังถือว่าเป็นนักลงทุนที่ประสบการณ์ยังไม่มาก แล้วก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่ก็คงมิอาจหาญไปกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆว่านักลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยจะต้องมีแนวคิดแบบไหนตามชื่อหัวข้อ เพราะว่าเนื้อหาในคลิปนี้ก็จริงๆแล้วก็เป็นการสรุปรวบยอดหรือว่าตกผลึกแนวคิดการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเนี่ยมาจากหนังสือ The Intelligent Investor ที่เขียนโดยนักลงทุนคนหนึ่ง ก็นักลงทุน นักลงทุนคนหนึ่ง ก็นักลงทุนที่มีชื่อว่าเบนจามิน เกรแฮม ที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านหากศึกษาด้านการลงทุนมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะน่าจะคุ้นหูแล้วก็เคยได้ยินชื่อของเกรแฮมเป็นอย่างดี ก็จะมีตกผลึกสรุปวิเคราะห์จะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่มาประมาณสัก สิบห้า ข้อที่คิดว่าถ้าเราอยากจะเป็นนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าอย่างเต็มภาคภูมิเนี่ยก็น่าจะควรจะรับรู้เข้าใจแล้วก็ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปตกผลึกดูบ้างแล้วก็น่าจะทำให้กระบวนการลงทุนหรือแนวคิดต่างๆในโลกแห่งการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีความมันทำให้เราชัดเจนในเส้นทางมากขึ้นมันทำให้เราอยู่นิ่งขึ้นในตลาดหุ้นที่มันมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็มาดูกันที่ข้อแรกที่คุณเบนจามิน เกรแฮมเขากล่าวเอาไว้ในหนังสือเล่มนั้น นักลงทุนในปัจจุบันเนี่ยต่างมุ่งเน้นไปที่การคาดการณ์อนาคต จนทำให้พวกเขาเนี่ยจ่ายเงินล่วงหน้าไปมากแล้ว และกลายเป็นว่าต่อให้สิ่งที่เราคาดการณ์ได้เกิดขึ้นจริงๆ พวกเขาก็ยังไม่ได้กำไรอยู่ดี และก็ในทางกลับกันหากเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เราก็อาจจะต้องขาดทุนก้อนโตอย่างถาวรคือขาดทุนหนักนะครับผม แล้วก็ยังมีพ่วงมาอีกว่าหากคำนิยาม ของหุ้นเติบโตหรือหุ้นโตเร็วเนี่ยคือบริษัท ที่น่าจะเฟื่องฟูในอนาคต ที่น่าจะเจริญเติบโตอย่างมหาศาลในอนาคตเนี่ย มันจะไม่ใช่คำนิยามแต่มันเป็นความหวังลมๆแล้งๆต่างหาก ก็ จากข้อนี้ที่คุณ เกรแฮมเขา เขียนเอาไว้เนี่ยเราก็พอที่จะ พอที่จะตัดสินได้ว่าใช้คำว่าตัดสิน พอที่เราจะมีพอที่เราจะมีมุมมองต่อคุณเกรแฮมได้ว่าเขา ค่อนข้างที่จะเน้นไปที่ ปัจจัยทั้งเชิงปริมาณและก็คุณภาพเนี่ย ยึดมั่นอยู่ที่สิ่งที่มันเป็นปัจจุบันหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว มากกว่า การคาดการณ์อนาคตนะครับผม แล้วก็ โดยพื้นฐานความคิดที่ว่า คืออดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันถูกพิสูจน์แล้ว ว่าสิ่งใด ดีหรือไม่ดีสิ่งใด น่าลงทุนหรือไม่ลงทุน มันก็ทำให้เขามี แนวคิดเช่นนี้ที่เขาคิดว่า เราควรจะ วิเคราะห์ จากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือแล้วก็พิสูจน์ได้ อะไรประมาณนี้ ข้อต่อมาก็คือ การที่เราจะสร้างผลตอบแทนให้เหนือกว่าค่าเฉลี่ยได้ในระยะยาวเนี่ย เราต้องมีคุณสมบัติสองข้อหลักๆเลยก็คือ มีความสมเหตุสมผล และมีแนวทางที่แตกต่างไปจากนักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาด แล้วก็มีติ่งเพิ่มมาในประโยคนี้ก็คือนักลงทุนที่ฉลาดเนี่ยจะไม่สนใจ หุ้นโตเร็วที่มีขนาดใหญ่ที่มีขนาดใหญ่นะครับผมตอนที่พวกมันได้รับความนิยมสูง แต่จะเริ่มสนใจหุ้นเหล่านั้นก็ต่อเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดเกิดขึ้น ก็ ความคิดของเกรแฮมข้อนี้เนี่ยก็มีความสอดคล้องกับนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอีกหลายๆคน ทั้งเรื่องของการ วิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีหลักการและเหตุผลไม่เลื่อนลอยแล้วก็ มีไอเดียการลงทุนมีแนวทางมีกระบวนการลงทุนมีแนวคิดที่ควรจะแตกต่างไปจาก นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาด เพราะว่ามันก็มี การเก็บข้อมูลในอดีตที่ยืนยันแล้วว่า นักลงทุนในตลาด ไม่ต้องในตลาดหุ้นไทยก็ได้แทบทั้งโลกเนี่ยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย นักลงทุน เกินกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จดังที่ตัวเองตั้งใจหวังเอาไว้ คราวนี้เขาก็เลยคิดว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันก็มีหนทางเดียวก็คือการ คิดให้แตกต่างไปจากคนอื่น แล้วตอนที่ หุ้น บางบริษัทกำลังอยู่ในกระแสนิยมกำลังได้รับความนิยม มากๆเนี่ย แน่นอนว่ามันทำให้ ราคาหุ้นในตลาดเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปสูงจนเกินพื้นฐานที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปสนใจหุ้นบริษัทนั้น เข้าไปซื้อหุ้นบริษัทนั้นเนี่ย มันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะได้กำไร อย่างมหาศาลหรือได้กำไร ที่มากกว่าค่าเฉลี่ย หรือได้กำไรในแบบที่เราสามารถที่จะเรียกว่าเราสามารถเอาชนะตลาดได้ในระยะยาวนะครับผม ข้อต่อมาก็คือ ภูมิปัญญาของนักลงทุนคือการเสาะหาความแตกต่างระหว่างมูลค่าและราคาหุ้น ในข้อนี้เนี่ยก็พอที่จะพิจารณาได้ว่า เกรแฮมเขาก็มุ่งเน้นไปที่พื้นฐานของบริษัท การ ประเมินมูลค่าที่แท้จริง หรือการประเมินมูลค่าพื้นฐาน ของหุ้นนั้นๆแล้ว นำไปเปรียบเทียบกับราคาหุ้นราคาหุ้นก็คือราคาหุ้นในตลาดณปัจจุบันนะครับผม เกรแฮมคิดว่านี่แหละมันคือภูมิปัญญาของนักลงทุนนี่แหละคือมันคือภูมิปัญญาของนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าก็คือเราจะต้อง ค้นหา แล้วก็ประเมินมูลค่าที่แท้จริงออกมาให้ได้จาก จากข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดที่เรามีณปัจจุบัน แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับราคาหุ้นในตลาด เราจะซื้อก็ต่อเมื่อ มูลค่า พื้นฐานเนี่ยมันอยู่ต่ำ กว่าราคาหุ้นในตลาดณปัจจุบันก็แสดงว่ามันถูกนี่ถ้าเป็นการอธิบายแบบ รวบยอดกระชับกระชับนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าราคาหุ้นในตลาดเนี่ยมันแพงมันราคาสูงกว่า มูลค่าพื้นฐานที่เราประเมินได้เนี่ย เราก็ ไม่เข้าซื้อมันแค่นั้นเอง ข้อต่อมาก็คือราคาหุ้นจะดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของธุรกิจไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นี่ก็ตอกย้ำความเชื่อของเกรแฮมอีกครั้งหนึ่ง ที่เขายึดมั่นใน ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่เขาสนใจเข้าลงทุนแล้วก็เข้าไปศึกษานะครับผม เพราะว่า เมื่อกำไรบริษัทรายได้เมื่อบริษัททำมาหากิน มีรายได้มีกำไรเนี่ยที่มากขึ้นราคาหุ้นก็ย่อมเพิ่มสูงขึ้น ไปตามปัจจัยพื้นฐานของการทำธุรกิจ เหล่านั้น มันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้จริงๆในระยะยาวนะครับคือในระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงผันผวนแล้วก็ไม่สอดคล้องกับ กับปัจจัยพื้นฐานที่เราเห็นว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย ผลการงานของธุรกิจเนี่ย มันเป็นตัวฉุดรั้งหรือเป็นตัวผลักดันราคาหุ้นในตลาดแน่นอนไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ข้อต่อมา ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเนี่ยจะเป็นส่วนต่างระหว่างราคาหุ้นและมูลค่าที่เหมาะสม บทบาทสำคัญของส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety นะครับ มันทำให้การคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำเนี่ยการคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น ในข้อนี้เนี่ยก็น่าจะหมายถึง การที่เราซื้อหุ้นที่มีราคาถูกมากพอ ก็คือมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยการเจ๊งเนี่ย การขาดทุนเนี่ยมากพอเนี่ย มันทำให้การคาดการณ์ในอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็มันมีความน่าจะเป็นต่างๆมากมายในอนาคตที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดในรูปแบบไหนบ้างเนี่ย มันลดความสำคัญลงมันแทบจะไม่จำเป็นเลยถ้าเราซื้อหุ้นเข้าในราคาถูกมากพอแล้วก็การลงทุนในหุ้นที่มี margin of safety หลายๆตัวหลายๆบริษัทรวมกันเป็นพอร์ตเนี่ยสร้างเป็นพอร์ตรวมเนี่ย จะทำให้ผลกำไรโดยรวมเนี่ยสูงกว่าผลขาดทุนโดยรวมแน่นอนขึ้นถึงมีความแน่นอนมากขึ้นว่าเราจะได้กำไรมากกว่าขาดทุน ถ้าเราซื้อหุ้นที่มีราคาถูกมัดรวมกันเป็น portfolio นะครับผม ซึ่งแนวคิดเนี่ยเกรแฮมบอกว่ามันเป็นหลักการพื้นฐานของการ บริหารจัดการธุรกิจประกันภัยคือการกระจายความเสี่ยง นักลงทุนเนี่ยควรเสาะหาหุ้นที่มีโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุนให้มากบริษัทที่สุดให้มากตัวที่สุด และไอ้การกระจายความเสี่ยงเนี่ยเป็นวิธีการที่ ง่ายและทำให้ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยของคุณสูงขึ้น ซึ่งส่วนเผื่อที่แท้จริงเนี่ยต้องได้รับการพิสูจน์จากตัวเลขจากหลักการและเหตุผลและก็จาก ประสบการณ์ในการลงทุนของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเกรแฮมก็กำลัง พยายามที่จะบอกเราอย่างไกลๆว่า ในการประเมินมูลค่าพื้นฐานหรือประเมินมูลค่าที่แท้จริงเนี่ย มันต้องตั้งสมมติฐานการที่จะหยิบนำตัวเลขเข้าไปใส่ในสมการเพื่อประเมินมูลค่าเนี่ยไอ้ตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยมันต้องได้รับการพิสูจน์ ด้วยข้อมูลที่มัน น่าเชื่อถือแล้วก็พยายามที่จะทำให้มัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันมีเหตุผลมากที่สุดไม่ใช่คิดอย่างเลื่อนลอยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะต้องบวกกับประสบการณ์การลงทุนของเราที่มีมาในตลาดหุ้น ที่มันทำให้เรามองอะไรได้อย่าง มีเหตุผลมากขึ้น ข้อต่อมา เราควรซื้อหุ้นก็ต่อเมื่อมันเป็นหนทางสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจชั้นเยี่ยมในราคาถูกเท่านั้น แม้ว่า นักลงทุนส่วนใหญ่หรือแม้ว่าคนอื่นๆเนี่ยจะแห่กันไปในทิศทางใดก็ตาม ก็ คล้ายกับข้อที่ผ่านมาก็คือ เราควรลงทุนหรือเราควรซื้อหุ้น ในลักษณะของการในมุมมองของการเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็คือเราควรจะมีมุมมองว่า การลงทุนในหุ้นเนี่ยหรือหุ้น หนึ่งหนึ่งของบริษัทนั้นๆเนี่ยมัน มันคือธุรกิจจริงๆมันมีคนทำงานอยู่เบื้องหลังมันคือบริษัทจริงๆมันมีสินทรัพย์จริงๆมีคนทำมาหากินจริง เกิดรายได้เกิดกำไรเกิดขาดทุนจริง ไม่ใช่มองแค่เป็นตัวเลข เขียวๆแดงๆ อยู่ในแอปสตรีมมิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีมุมมองว่าการลงทุนในหุ้นก็เสมือนการ ลงทุนในธุรกิจหรือเสมือนการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันจะทำให้ใจเรานิ่งมากขึ้น เพราะว่า ก็ถ้าหากเรามองไปรอบๆตัวคนที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะมานั่งดู ราคาหุ้นของตัวเองทุกวัน ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆในตลาดหุ้นหรือ บริษัทนอกตลาดก็ได้ก็คงไม่มีนักธุรกิจคนไหนหรือเจ้าของธุรกิจคนไหนที่ คิดที่จะ ขายหุ้นตัวเองตลอดเวลาหรือคิดตลอดเวลาว่าเอ๊ะเราจะขายหุ้นเมื่อไหร่ดีเราจะซื้อหุ้นเพิ่มเมื่อไหร่ดี เขาก็โฟกัสไปที่โครงสร้างธุรกิจโฟกัสไปที่การทำมาหากินในแต่ละวันก็เท่านั้นเอง ข้อต่อมาจงเชื่อมั่นในความรู้และประสบการณ์ของคุณเอง หากเราได้ข้อสรุปและรู้ตัวว่า เราได้ใช้วิจารณญาณอย่างสมเหตุสมผลแล้ว ก็ลงมือทำตามข้อสรุปนั้นแม้ว่าคนอื่นจะเห็นต่างจากเราก็ตาม ในโลกการลงทุนเนี่ยความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญถัดจากความรู้ประสบการณ์และวิจารณญาณซึ่งได้รับการทดสอบแล้ว ก็ถ้าเรา รู้สึกว่าเรา ได้หาข้อมูลได้วิเคราะห์ได้สังเคราะห์สิ่งต่างๆมาอย่างดีจนได้ข้อสรุปเป็นไอเดียการลงทุนที่ดีแล้วเนี่ย เราก็ควรจะเชื่อมั่นและก็ มีวินัยลงมือทำตาม กระบวนการตามแนวทางตามไอเดียของเราไม่ว่าคนอื่นจะเห็นต่างจากเราแค่ไหน มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะว่าความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยแห่งความสำเร็จในโลกการลงทุนจริงๆ ข้อต่อมาการได้ ผลลัพธ์อันน่าพึงพอใจในโลกการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายกว่าที่ผู้คนส่วนใหญ่คิด แต่การแสวงหาผลตอบแทนชั้นเลิศที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเป็นเรื่องยากกว่าที่คุณเห็น ในข้อนี้เนี่ย คือการคาดหวังผลตอบแทน พอประมาณหรือค่าเฉลี่ย ที่การลงทุนในสินทรัพย์ประเภทหนึ่งเนี่ยจะมอบให้เราได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร อย่างเช่นคุณฝาก ประจำคุณก็คาดหวังได้ว่าคุณจะได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ฝากออมทรัพย์คาดหวังได้จะได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นกู้หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างเนี่ยเราก็พอจะคาดหวังได้ว่าเราจะได้ผลตอบแทน กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้ยากนะ แต่การ คาดหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะในระยะยาวเพราะสุดท้ายแนวโน้มระยะยาวเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลตอบแทนเนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ค่าเฉลี่ยเป็นเรื่องปกติ คุณอาจจะลงทุนในหุ้นแล้วได้กำไรมหาศาลเพียงแค่ไม่กี่ปีถ้าวัดกันระยะยาวเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ย มันก็จะอาจผลตอบแทนเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะวิ่งกลับเข้าสู่เส้นค่าเฉลี่ยซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะฉะนั้นการที่เราจะลงทุน ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเราเนี่ยมันก็ต้องไปดูที่เป้าหมายการลงทุนของเราเนี่ยว่าเรา มีเป้าหมายอย่างไรบ้างแล้วเป้าหมายนั้นมันต้องหาเงินเท่าไหร่มันต้อง ได้รับผลตอบแทนในการลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องไปดูกัน ซึ่งถ้ามันสูงมากเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากกว่าที่เราเห็นแน่ๆข้อต่อมาก็คือ บริษัทที่ดีจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีหากเราจ่ายเงินซื้อหุ้นมาในราคาที่แพงเกินไป อันนี้ก็ คือทุกข้อเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงกันอยู่คือต่อให้บริษัท ที่เราสนใจเข้าลงทุนเนี่ย มันจะดีแค่ไหน มีงบการเงินแข็งแกร่งทำมาหากินดีขายของได้เยอะ ผู้บริหารดีทุกอย่างดีส่งเสริมกันหมดแต่ว่า ถ้าเราไปซื้อหุ้นณจุดสูงสุดของตลาดถ้าเราจ่ายเงินซื้อหุ้นมาในราคาที่แพงจนเกินไปเนี่ย ไอ้ผลตอบแทนที่เราคาดหวังและยิ่งโดยเฉพาะเรื่อง margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเรา มีผลตอบแทนที่คาดหวังน้อยหรือมี ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย น้อยเกินไปเนี่ยมันก็คงไม่ใช่การลงทุนที่ดีนะเพราะว่าเราก็กำลัง แบกรับความเสี่ยงบางอย่างที่มากเกินความจำเป็น ข้อต่อมา ประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่าผู้แพ้ของวันวานมักกลายเป็นผู้ชนะของวันพรุ่งนี้อยู่บ่อยครั้ง ข้อนี้เนี่ยมันก็พอจะตอกย้ำ คำพูดที่ว่า คือ เรื่องราวในอดีตเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ หรือเป็นข้อ สำหรับคาดการณ์อนาคตเสมอไปครับก็คือสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันไม่จำเป็นที่เกิดขึ้นมาในอนาคตเพราะฉะนั้น ก็อย่า ยึดติด อดีตมากจนเกินไปเราควรที่จะวิเคราะห์เราควรจะใช้ข้อมูล ทั้งจากอดีตและปัจจุบันเนี่ยเพื่อคาดการณ์อนาคตว่ามันมีความน่าจะเป็นที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนั้นก็ทำได้ แต่ว่ามันก็ยังมีความน่าจะเป็นอื่นๆอีกมากมายมหาศาลที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ในอีกแง่หนึ่งก็คือ หุ้นที่มัน ราคาถูก มานานในอดีตหรือราคาตกอย่างหนักในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ มักจะกลายเป็นผู้ชนะ หรือราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้ ด้วยความเชื่อของลูกตุ้มเพนดูลัมอย่างที่โฮเวิร์ด มาร์กบอกนะครับว่า ยังไงมันจะต้องกลับเข้าสู่ ค่าเฉลี่ย ในระยะยาว ข้อต่อมาก็คือนักลงทุนมืออาชีพจะไม่หลงคิดไปเองว่าความผันผวนของตลาดหุ้นรายวันหรือรายเดือนเนี่ย จะส่งผลให้พวกเขาร่ำรวยขึ้นหรือยากจนลง เราต้องใช้จิตใจอันเข้มแข็งเพื่อเหนี่ยวรั้งตัวเองเอาไว้ไม่ให้ลงมือทำอะไรตามฝูงชน ก็คืออย่ายึดติดกับตลาดมากเกินไป การลงทุนในหุ้น ยกเว้นเทรดเดอร์นะครับผมการลงทุนระยะยาวเนี่ย ถ้าเรายึดมั่นในการลงทุนระยะยาวเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปดูราคาหุ้นในตลาดทุกวัน ขนาดนั้นเพราะว่า มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเป้าหมายระยะยาวมันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นหรือจนลงเป็นหลักวินาทีขนาดนั้นถ้าเรายึดมั่นที่ ที่ปลายทาง ความสำเร็จของเรา ว่าเราต้องการอะไรแล้วเรารู้ตัวของเราเองตลอดเวลาเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะไปคิดว่าความผันผวนของตลาดเนี่ยมันจะกระทบอะไรกับเรามากจนเกินไปนะ มันก็ทำให้เราจิตใจเราเข้มแข็งแล้วก็ทำให้เราไม่ลงมือทำอะไร ตามคนส่วนใหญ่ซึ่งแน่นอนการทำตามคนส่วนใหญ่อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ยนะครับมัน มันไม่ใช่ปัจจัย ความสำเร็จในตลาดหุ้นแน่นอน ข้อต่อมา ความเสี่ยงอยู่ที่ ตัวเราเอง การลงทุนเนี่ย ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของการป้องกันการซื้อหุ้นมาในราคาแพงเกินไป และป้องกันไม่ให้คุณมั่นใจในมุมมองของตัวเองมากเกินไปนี่คือแนวทางที่ดีที่สุด คือเมื่อเราอยู่ในโลกการเงินการลงทุนมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีทฤษฎีการกระจายความเสี่ยงต่างๆมากมาย แต่สุดท้ายแล้วนักลงทุน ที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ย ก็มักจะพูดว่า ความเสี่ยงสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเอง ก็คือการกระทำของเราเองเนี่ย ถ้าเรา มีความถ่อมตนต่อตลาดไม่มั่นใจตัวเองมากจนเกินไปมีการศึกษาหาความรู้ อย่าง พอเหมาะ พอสมควรหรือมากพอเนี่ย มันก็จะ จำกัดความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งแต่ความเสี่ยงมันมันไม่มีวันหมดไปแน่ๆนะครับผม ข้อต่อมา เราจะรู้สึกมีอำนาจควบคุมมากขึ้น หากเราตระหนักว่ามีอะไรอีกมากมายหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ เราควรมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายทางการเงินในระยะยาวของเราและสุดหยุดสุดและหยุดสนใจอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของตลาด อันนี้มันก็สอดคล้องกับหลายๆข้อที่ พูดไปเมื่อสักครู่นะครับผม คือเราการลงทุนหรือการเป็นนักลงทุนที่ดีเนี่ยเราควรจะตระหนักเสมอว่า มีความน่าจะเป็น มากมายในอนาคตที่มันอาจเกิดขึ้นได้แล้วก็นอกเหนือการควบคุมของเราคือเราทำอะไรไม่ได้เลยเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราควรที่จะเผื่อ เผื่อเหตุการณ์เหล่านั้นเอาไว้และนี่คือความเสี่ยงที่เราควรจะจัดการซึ่งถ้าเราตระหนักถึงสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มากเท่าไหร่ มันก็ ยิ่งทำให้เรา ลงทุนได้อย่าง เรียกว่ามี มีเป้าหมายที่ชัดเจนมีความ นิ่งต่อความผันผวนของตลาด หยุดสนใจอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของตลาดแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายทางการเงินในระยะยาวเพราะฉะนั้นในการ ที่เราจะ เอ่อ เครียดหรือกังวลไปกับตลาดหุ้นรายวันหรือรายเดือนมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ส่งผลดีแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อเป้าหมายทางการเงินในระยะยาวของเราครับผม เนี่ยเหมาะกับ ตลาดหุ้นไทยช่วงเวลานี้ แดงกันไปแถบๆข้อต่อมาก็คือ สาเหตุหลักของความล้มเหลวสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่ก็คือการใส่ใจต่อภาวะตลาดมากเกินไปอันนี้มันมันก็เหมือนข้อเมื่อกี้ แต่ว่าเกรแฮมเขาก็พยายามจะเน้นย้ำครับว่าสาเหตุหลักที่เรา ล้มเหลว ในการลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นเนี่ยคือเราสนใจตลาดมากเกินไป คือเขา คิดว่าเรา ภาวะตลาดรายวันเนี่ยราคาหุ้นที่ขึ้นลงๆเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องไปตรวจสอบมันตลอดเวลา และมันแทบจะไร้ประโยชน์เลยด้วยซ้ำเราสู้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอาเวลาไปศึกษา พื้นฐานของบริษัทเอาเวลาไปอ่านหนังสือเอาเวลาไปใส่ใจครอบครัวเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ที่มันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าต่อเป้าหมายการลงทุนในระยะยาวนะครับผมยิ่งเราโฟกัส ภาวะตลาดมากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งสร้างความเสี่ยงที่จะล้มเหลวได้มากขึ้นเท่านั้น มากันที่ข้อสุดท้าย เกรแฮมเขาก็พูดว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่การ ได้เงินมากกว่าค่าเฉลี่ย แต่มันเป็นการได้เงินในจำนวนที่มากพอต่อความต้องการของเราซึ่งได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว วิธีการวัดความสำเร็จทางการลงทุนที่ดีที่สุดคือการพิจารณาว่าเรามีแผนการลงทุน และมีวินัยมากพอซึ่งจะนำพาคุณไปสู่จุดหมายที่เราต้องการแล้วหรือยัง ข้อนี้ก็เหมือนจะเป็นบทสรุปของ หนังสือที่มีชื่อในภาษาไทยว่าคัมภีร์การลงทุนแบบเน้นคุณค่าในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Intelligent Investor นะครับผมเหมือน ข้อสุดท้ายนี้ก็เหมือนเป็นเป็นบทสรุปเลยจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอการจะได้เงินมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเอาไปเทียบกับอะไร ซึ่งการจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือไปยึด อ้างอิงอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของเราเนี่ยมันคงไม่ได้มีประโยชน์อะไร และวิธีวัดความสำเร็จที่ดีที่สุดก็คือ คุณมีแผนการคุณมีวินัยที่จะเดินตาม ไปสู่ จุดหมายไปสู่เป้าหมายที่มันเป็น มันเป็นเรื่องค่อนข้างที่เป็นปัจเจกบุคคลแล้วก็เป้าหมายทางการลงทุนเป้าหมายการเงินหรือเป้าหมายในชีวิตเนี่ย มันคงจะแตกต่างกัน เพราะมันมีความเป็นปัจเจกสูงมากในเรื่องนี้นั้นเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครว่า คนนี้มีเท่าไหร่หรือเรามีเท่าไหร่มันอยู่ที่เป้าหมายของเราถ้าเราสามารถที่จะเดินทางไปสู่ เป้าหมายนั้นสามารถที่จะ บรรลุผลสำเร็จในเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายการลงทุนเป้าหมายชีวิตหรือเป้าหมายอะไรก็ตาม แค่นี้มันก็ มันก็มากพอแล้ว ในความหมายนี้นะครับผม อ่ะ เท่านี้แหละคิดว่าน่าจะ น่าจะ มีประโยชน์ กับทั้งตัวผมเองเพื่อตอกย้ำตัวเองและมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่บังเอิญ ผ่านได้เข้ามาฟังพอดแคสต์ใน อี พี นี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็หวังว่า เราจะ ได้พบกันไปเรื่อยๆเพราะว่าก็พยายามจะอย่างที่เคยบอกไว้ไปใน อี พี ก่อนๆว่าพยายามจะลง อัดเสียงแล้วก็ลงพอดแคสต์ให้ได้สัปดาห์ละสองครั้งก็จะพยายามยังพยายามอยู่ แล้วก็ช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แทบจะเป็นตลาดหุ้นที่ ให้ผลตอบแทนได้ ต่ำตมที่สุดในโลก ก็น่าจะใช่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปถ้าเรามองเพียงแค่ถ้าเรามีมุมมองเพียงแค่ระยะสั้น แน่นอนว่าทุกอย่างมันเคลื่อนที่ตลอดเวลามันผันผวนตลอดเวลาแต่ผมเชื่อว่าการที่เรามีมุมมองระยะยาว ต่อทุกๆเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องการลงทุนเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าความผันผวนหรือ เส้นแนวโน้มต่างๆเนี่ยมันมันนิ่งมากขึ้น มันกลมกล่อมมากขึ้นแล้วมันก็มองเห็นจุดหมายปลายทางได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอขอบคุณเนื้อหาบางส่วนจาก The Intelligent Investor ที่พิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ยครับ โดยเบนจามิน เกรแฮมแล้วก็ ผมอ่านจากผู้แปลเป็นภาษาไทยก็คือคุณพรชัยรัตนนนทชัยสุขจากสำนักพิมพ์ Win Wisdom Work Place และก็สำนักพิมพ์ต้นฉบับ Harper Business ก็ขอขอบคุณหนังสือ เล่มแดงหนาหนัก หนุนนอนได้ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วพบเจอกันใหม่โอกาสหน้า และใน อี พี หน้า ขอให้มีความสุขกับการลงทุนในทุกๆวันนะครับผม
来光待てな投資家のポッドキャスト。